สวัสดีครับทุกคนผม F Pongpitak นะครับ ก็วันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่จะได้เตือนภัยน้องๆหลายๆคนที่ผมเพิ่งเจอมาล่าสุดแล้วกัน คือผมจะบอกว่าหลายๆคนก็คงจะเห็นข่าวณตอนนี้นะครับที่มีการขายข้อมูลหรือแฮ็กข้อมูลแล้วก็ข้อมูลของประชากรประชาชนไทยเนี่ยรั่วไหลไปกว่า 55 ล้านบัญชีเนาะข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยถามว่ามันสำคัญยังไง มันก็จะมีตั้งแต่บัตรประชาชน เลขบัญชี อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับตัวเราทั้งหมดเลย เอาง่ายๆก็คือเขาจะรู้หมดเลยว่าเราอยู่ไหนอะไรยังไง แล้วก็บ้านเกิดเราอยู่ไหนด้วย ที่สำคัญเบอร์มือถือด้วยครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เมื่อหลุดออกไปเนี่ยแน่นอนว่ามันก็คงจะตกไปอยู่ที่ไหนไม่ได้นอกจากพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนาะแล้วช่วงนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ระบาดด้วย ซึ่งหลายๆคนก็เริ่มจับไตเริ่มไม่โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกกันแล้ว ซึ่งผมก็เคยรับสายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่แบบว่ามาเล่นมุกส่งของพัสดุตกค้างหรือมีสิ่งผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นมุกที่เก่า แล้วก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะจับทางกันได้แล้ว แต่ทีเนี้ยล่าสุดผมต้องบอกเลยว่า ผมซึ่งเป็นคนที่น่าจะทันแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรเหล่านี้ซึ่งผมว่าผมไม่น่าจะโดนหลอกได้ แต่ล่าสุดที่ผมโดนมานี่ ผมถึงกับต้องมาอัดคลิปเพื่อแชร์ประสบการณ์แล้วก็อยากจะเตือนภัยน้องๆกันเลย คือล่าสุดที่ผมโดนคือน่าจะเมื่อประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ที่แล้ว ผมจำได้เลยครับว่าตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงเวลาประมาณ 7-8 โมงเช้า ซึ่งผมต้องขอบอกกันว่าผมเป็นคนที่ทำงานตอนกลางคืน แล้วก็จะนอนช่วงเช้าตื่นสักประมาณบ่ายโมง ซึ่งการที่มีสายหรือว่ามีอะไรโทรมาตอนประมาณ 7-8 โมงเนี่ยถือว่าเช้ามากแล้วผมเนี่ยกำลังสลึมสลืออยู่เลย ทีนี้ก็เลยว่าเอ้ยเผื่อมีแบบพัสดุมาส่งของ Shopee หรือ Grab หรืออะไรอย่างนี้ละมั้งเราก็เลยรับสายไปพอผมรับสายมาปุ๊บสิ่งแรกที่ผมได้ยินเลยก็คือ สวัสดีครับ ใช่คุณพงษ์พิทักษ์สละชีพหรือเปล่าครับ อันนี้โทรจากปอทนะครับ กระผมชื่อตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนามสกุลตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมีตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนบลาบลาอยู่ที่ปอทนะครับ ผมก็แบบเอ้ยอะไรวะปอทเดี๋ยวก่อนนะ เราไปทำอะไรที่มันไม่ดีหรือผิดพลาดมาก่อนว่าวะ คือตอนนั้นคือด้วยความที่ว่าเราเบลอแล้วก็แบบตกใจตื่นมาตอนเช้ากำลังสลึมสลืออยู่เราก็แบบครับผมมีอะไรหรือเปล่าครับ เราก็คิดว่าใครแม่งไปอ้างชื่อเราหรือไปทำอะไรไม่ดีแน่เลย ก็เลยถามไปว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าบัญชีคุณพงษ์พิทักษ์นะครับ เลขบัญชี 982 ตึ๊ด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 ธนาคารกรุงไทย สาขาที่ตั้งที่จุดจุดจุดจังหวัดลพบุรี อันนี้ข้อมูลถูกต้องใช่ไหมครับเฮียตอนแรกเราก็คิดว่าเป็น call center นะ คือรับสายมาแล้วพูดมาลักษณะเนี้ยคิดว่าเป็น call center แต่ด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและน้ำเสียงที่เหมือนแบบข้าราชการมากหรือแบบเหมือนแบบหน่วยงานมากๆอะ่ะ แล้วก็ข้อมูลที่เขาพูดมาตั้งแต่ชื่อนามสกุลรวมไปถึงบัญชีเลขบัญชี แล้วก็ที่ตั้งบัญชีอย่างเงี้ยคือมันตรงหมดเลยเว้ยเลยทำให้เราตกใจมากว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยกูต้องโดนเลยแน่เลยว่ะผมก็ตอบไปว่าใช่ครับไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าครับเขาก็บอกว่าบัญชีของผมเนี่ยเคยมีการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเว็บพนันไหม เราก็พูดตรงๆนะอันนี้ผมกล้าสาบาน 100% เลยว่ากูไม่เคยทำเว็บพนันเลยเว้ยไม่เคยเอาบัญชีตัวเองผูกกับเว็บพนันหรือไม่เคยอะไรเลยก็แล้วแต่คือไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันเลยเว้ยแต่ถามว่าผมเคยเล่นพนันไหมต้องยอมรับว่าผมเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วถ้าใครเคยจำได้ก็คือสมัยตั้งแต่ทอล์กนะตอนนั้นที่แบบว่าเล่นกับแบบเขาแชร์กันมาอะไรเงี้ยแล้วก็ล้อกันว่าอีกันนิกาอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครจำได้นะแล้วก็โดนผมก็โดนแบบเละเทะไปตอนนั้นจะโดนไปเป็นแสนกว่าบาทแล้วก็เลิกเล่นไปทีเนี้ยเขาบอกว่าเนี่ยเราตรวจสอบว่าบัญชีของคุณพงษ์พิทักษ์เนี่ยได้มีการเกี่ยวข้องกับเว็บพนันเว็บนี้นะเขาก็พูดชื่อเว็บมาไอเราก็จำไม่ได้ไอเหี้ยเรื่องแม่งเป็น10 ปีแล้วอะคือผมก็เคยเล่นเว็บพนันเว้ยแล้วแบบเราก็ไม่รู้มันผูกบัญชีกับธนาคารหรือมันบันทึกข้อมูลไว้หรือเปล่าเราก็ไม่ชัวร์ถูกป่ะทีนี้คือเขาก็บอกว่าแบบเนี่ยเราอะเคยมีความยุ่งเกี่ยวแล้วบัญชีเราอะมีการโอนเงินเข้าออกที่ผิดปกติทีเนี้ยปอทอะกำลังยื่นเรื่องฟ้องร้องแล้วก็เตรียมหมายจับเราก็แบบไอ้เหี้ยถ้าเกิดมันมาเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันไม่เคยเล่นมุกอะไรที่ข้อมูลตรงบริบทตรงคือมันตรงไปหมดเลยเว้ยถ้าเกิดมึงโดนมุกนี้มึงก็ต้องเหวอแบบกูเว้ยทีนี้เสร็จปุ๊บแม่งก็บอกข้อมูลมาตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะบัญชีที่เราใช้โอนแม่งก็ตรงชื่อบัญชีแม่งตรงหมดเลยทีนี้เราก็แบบผมพูดตรงนะครับผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันไม่เคยทำไม่เคยเชื่อบัญชีอะไรเลยนะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยก็เนี่ยมันขึ้นอยู่ในระบบว่าคุณรับเงินผิดปกติคุณไปทำมาหรือเปล่าคุณยอมรับมาดีกว่าตอนนั้นอะด้วยความตกใจและความกลัวว่าข้อมูลมันตรงหมดเลยอะแล้วก็พล็อตเรื่องแม่งเสือกตรงอีกเราก็ไม่เคยเลยครับแต่ถามว่าเคยเล่นเว็บพนันไหมเคยครับแต่นานแล้วครับเมื่อ10 ปีที่แล้วอะถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เนี่ยจะทำการออกหมายเรียกเพื่อที่จะเชิญตัวคุณพงษ์พิทักษ์มาแต่ต้องบอกก่อนว่าการที่จะออกหมายเรียกมาครั้งนี้คุณพงษ์พิทักษ์ก็ต้องเตรียมทนายคุณพงษ์พิทักษ์ก็ต้องเตรียมหลักฐานมาหลายอย่างมากเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างมีเยอะพอสมควรผมพูดตรงๆคุณพงษ์พิทักษ์เลยแล้วกันผมเจอเคสแบบนี้มาเยอะพวกเคสเว็บพนันพวกเคสเล่นแล้วก็โดนผูกบัญชีไม่รู้ตัวเนี่ยผมเจอมาเยอะมากผมถามคุณพงษ์พิทักษ์คำเดียวว่าคุณพงษ์พิทักษ์อยากให้ผมช่วยหรือเปล่าคือณตอนนั้นคุณผู้ชมเข้าใจปะว่าผมกลัวเว้ยผมยอมรับว่าผมกลัวเพราะข้อมูลที่มันพูดมามันตรงหมดเลยแล้วทีเนี้ยด้วยความที่ว่าผมอะไม่อยากให้เรื่องมันยาวแล้วอยากให้มันจบได้ก็จบไปเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการออกหมายเรียกนู่นนี่นั่นถ้าเกิดว่าคุณพงษ์พิทักษ์เนี่ยอยากให้เรื่องแบบไม่ยาวแล้วจบไวเนี่ยคุณพงษ์พิทักษ์ยอมติดสินบนเจ้าหน้าที่ไหมซึ่งในหัวกูนะตอนนั้นถามว่ามันมีแว็บหนึ่งไหมที่มันติดเข้ามาในหัวว่า อาจจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ได้มีฮะแต่นิดเดียวเพราะอะไรรู้ไหมคือกูรู้สึกว่าไอ้การติดสินบนเจ้าหน้าที่ในประเทศเราอะแม่งคือเรื่องปกติที่กูรู้สึกว่ามันดูเป็นเรื่องธรรมดาไปเลยอะแล้วกูรู้สึกว่าการเล่นมุกติดสินบนเจ้าหน้าที่อะคือแม่งเนียนสัตว์เลยด้วยเชี่ยเอาไงดีวะคือณตอนนั้นต้องบอกก่อนนะน้องๆคือถ้าเกิดใครดูในคลิปนี้อยู่อย่าทำแบบผมนะคือณตอนนั้นใจผมอะอยากแบบอยากให้เรื่องจบอาจจ่ายเงินไปปุ๊บแล้วผมเรื่องเงียบเลยเพราะผมแบบไอ้เหี้ยคือตอนนี้ผมก็ไม่มีเงินแล้วผมเพิ่งฟื้นมาจากแบบการลงทุนพลาดในคริปโต การเทรดนู่นนั่นจากปีที่แล้ว ซึ่งตอนนี้ถือว่าแย่มากเขาบอกว่าเขาจะช่วยดูแลนะ แต่ก็ต้องมีค่าน้ำชาด้วยอะไรด้วย เขาก็บอกว่าเนี่ยเคสเนี้ย50,000จบเลย 50,000จะไม่มีเรื่องถึงคุณเลยโห เชี่ยคือถ้าเกิด 50,000 ในสมัยก่อนที่เรามีเงินอ่ะแม่งขี้ประติ๋วมากเว้ยแต่ 50,000 นะตอนเนี้ยไอ้เหี้ย1,000กูยังไม่มีเลยกูแบบ เครียดมากทีนี้ก็เลยแบบเอ้ยอยู่ๆในหัวมันก็เกิดเอะขึ้นมาหรือว่ามันจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์วะผมก็เลยถามเขาไปว่าโทษนะครับผมไม่ใช่ว่าผมไม่ไว้ใจพี่นะผมขอทราบชื่อนามสกุลพี่แล้วก็สถานที่ที่พี่ทำงานอีกรอบได้ไหมครับโหทีนี้แม่งเล่นใหญ่เลยเฮ้ยน้องถ้าน้องไม่อยากให้พี่ช่วยแต่แรกน้องก็พูดตรงๆดิว่าเสียเวลาทำไมพี่จะได้ออกหมายจับไปเลยเราก็แบบเอ้ยใจเย็นก่อนพี่คือผมไม่ใช่ไม่ไว้ใจแต่ผมก็ขอเช็คข้อมูลเพื่อความสบายใจหน่อยได้ไหมถ้าเกิดผมเช็คแล้วว่าพี่มีตัวตนจริงๆพี่เป็นเจ้าหน้าที่จากปอทจริงๆผมหากู้เงินมาโอนให้พี่เลยก็ได้ครับเขาก็บอกชื่อนามสกุลแล้วก็ปอทที่เขาสังกัดอยู่ผมก็ได้แบบว่าหยิบมือถือเครื่องนึงขึ้นมา search ไอ้เหี้ยแม่งมีเจ้าหน้าที่คนเนี้ยอยู่ที่ปอทจริงเว้ยไอ้เหี้ยผมก็แบบชิบหายละ ไอ้เป็นเรื่องแน่เลยแต่ใจหนึ่งอ่ะก็พยายามภาวนาให้แม่งเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะเว้ยผมก็ได้หยิบมือถือแฟนขึ้นมาบอกว่ายืมแป๊บหนึ่งแล้วก็กดโทรเบอร์ไปถามบอกพี่แป๊บหนึ่งนะผมก็ mute สายมันไว้แล้วก็โทรไปสวัสดีครับ สอบถามนิดนึงครับพอดีผมโดนเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งโทรมาหาแล้วก็บอกว่าผมมีความยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันแล้วเขาให้ผมจ่าย 50,000 จบเลยนี่มันจริงไหมครับแล้วเจ้าหน้าที่คนนี้มีตัวตนจริงๆหรือเปล่าที่ชื่อว่าจุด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 อย่างเงี้ยครับเชื่อไหมคำตอบที่ได้มาทำผมใจชื้นเลยเว้ยโอ้คุณครับใจเย็นนะครับอย่าไปให้ข้อมูลมันอย่าไปโอนเงินให้มันนะครับเจ้าหน้าที่คนนี้มีตัวตนจริงๆครับแต่ว่าเขาเป็นคนที่โดนสวมรอยตอนนี้เขาไปแจ้งความไปแล้วนะครับตอนนี้คือคนเนี่ยโดนแบบอ้างชื่อเยอะมากไม่ใช่เขาแน่นอนเขาไม่มีทางเรียกตังค์หรอกครับเพราะฉะนั้นอย่าได้เชื่อครับวางสายเข้าไปเลยนู่นนั่นเข้าไปเลยเชี่ยโอ้โหเหมือนยกภูเขาจากอกเลยอะแล้วทีนี้ผมก็เลยว่าโอเคตอบตกลงรับทราบปิดเปิดมิวไมค์ตอนแรกขึ้นมาผมก็ทีใส่เลยไอสัตว์มึงว่างมากเหรอคนจะหลับจะนอนมึงมาหลอกกูทำเหี้ยอะไรกูใส่เลยทีนี้แม่งบอกเฮ้ยคุณพูดดีนะผมฟ้องร้องคุณได้นะฟ้องร้องเหี้ยอะไรกูโทรไปถามมาแล้วมึงมาตัวปลอมไปควายแล้วแม่งก็วางไปเลยเว้ยคุณผู้ชมครับตอนแรกอ่ะผมรู้สึกว่าผมอ่านข่าวแล้วผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมี impact อะไรมากมายนะกับการที่ข้อมูลประชาชนแม่งหลุดไปแต่ผมก็ยังนึกภาพไม่ออกว่าการที่ข้อมูลประชาชนหลุดไปแล้วมันทำอะไรได้ถ้าเขาไม่มีเลขธุรกรรมที่ต้องยืนยันแบบเรื่องบัญชีธนาคารอายัดเงินหรืออะไรเงี้ยคือมันทำอะไรไม่ได้แล้วถูกปะทีนี้พอมาเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้มุกที่แยบยลขนาดเนี้ยครั้งแรกอ่ะไอ้เหี้ยกูช็อกเลยเว้ยแล้วมึงลองนึกสภาพขนาดผมที่แบบคือผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งหรือผมฉลาดนะเว้ยแต่ผมก็พอที่จะมีสติพอที่จะแบบแยกแยะได้ว่าเอ้ยอันไหนแก๊งคอลเซ็นเตอร์อันไหนแบบโทรมาจริงๆจังๆเพราะว่ามันเคยมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาปั่นผมอย่างเงี้ยพัสดุตกค้างมีของผิดกฎหมายคือกูก็เล่นกับมันไปสวัสดีครับ อะไรอย่างเงี้ยนึกภาพป่ะแต่ทีเนี้ยพอมันเป็นลักษณะเนี้ยมาแบบเสียงสุขุมไล่ข้อมูลมาแต่แรกเป๊ะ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 กูกลัวครับกูกลัวมากแล้วกูเกือบเสียเงิน 50,000 ตอนนั้นผมยืมแม่มาด้วยคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าพอเห็นข่าวที่คุณอาสรยุทธ์แชร์แต่ละอันบอกว่าไปซื้อต่อเข้ามาด้วยราคา 8,000 บาทนู่นนี่นั่นแฮ็กเข้ามาเป็นคนขับรถไม่ได้เก่งด้านไอทีผมแบบ คือผมขอไม่คอมเมนต์เรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วกันเพราะผมรู้สึกว่าให้ผลงานมันเป็นคำตอบให้สิ่งที่เราเห็นกันตามหน้าสื่อสาธารณะเป็นคำตอบแล้วก็ให้คุณผู้ชมให้คะแนนเอาแล้วกันครับส่วนตัวผมทำคลิปนี้ออกมาเพราะผมอยากเตือนบอกเลยว่าถ้าใครเจอลักษณะผมเนี่ยเป็นใครใครก็โอนครับถ้าไม่โทรไปเช็คก่อนผมเกือบโอนจริงๆนะผมยืมเงินแม่มา 50,000 ผมเกือบโอนเพื่อที่จะแบบให้เรื่องมันจบอะเอาเป็นว่าน้องๆนะครับถ้ารับสายแล้วและโดนสอบถามข้อมูลหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเอาไปเตือนคุณพ่อคุณแม่ว่าถ้าเกิดเจอลักษณะเนี้ยถามชื่อนามสกุลโทรถามสถานที่ที่เขาทำงานแล้วเช็คก่อนว่าใช่เจ้าตัวไหมนี่เป็นสิ่งที่เราทำได้แล้วครับจริงๆเรื่องนี้มันไม่ควรจะตกมาเป็นภาระพวกเราได้ซ้ำมันคือข้อมูลส่วนบุคคลนี่ผมสามารถฟ้องร้องคนที่ทำข้อมูลหลุดไปได้ไหมคือทำไมผมต้องมารับคออย่างนี้ด้วยอ่ะโหผมแม่ง ให้คุณผู้ชมตัดสินกันเองแล้วก็คลิปนี้ผมทำขึ้นมาอยากให้เป็นสิ่งเตือนนะครับเพราะผมเชื่อว่ามันต้องมีวัยรุ่นอะวัยรุ่นปั่นสล็อตอะวัยรุ่นบาคาร่าวัยรุ่นพนันบอลเชื่อผมครับอันตรายสอบถามชื่อนามสกุลสถานที่ทำงานแล้วโทรไปถามก่อนครับเพราะถ้าเกิดใครโดนแบบผมผมบอกเลยว่าน้ำเสียงการพูดการเรียบเรียงบท แม่งเป๊ะอย่างกับเจ้าหน้าที่มากผมฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับทุกคนระมัดระวังตัวนะครับผมเป็นห่วงขอบคุณครับ